พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ด่ากันทางโทรศัพท์ เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ได้เคยด่าผู้อื่นทางโทรศัพท์ หรือไม่ก็ถูกผู้อื่นด่าทางโทรศัพท์ ซึ่งหากต้องการจะเอาผิดกับบุคคลเหล่านี้ จะต้องดูกฎหมายก่อนว่าสามารถกระทำได้เพียงใด โดยมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 มาตรา 393 บัญญัติไว้ว่า ผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ องค์ประกอบของมาตรา 393 คือ 1. ผู้ใด 2. ดูหมิ่น 3. ผู้อื่น 4. ซึ่งหน้า ข้อความที่สำคัญในทางกฎหมายในข้อนี้คือคำว่าซึ่งหน้า โดยหลักกฎหมายหรือเจตนารมณ์ของกฎหมาย คำว่าซึ่งหน้า จะต้องสามารถป้องกันเหตุร้ายที่อาจเข้าถึงตัวกันทันทีที่มีการกล่าว ดังนั้น การที่ด่ากันทางโทรศัพท์ซึ่งอยู่คนละท้องที่กัน ย่อมไม่อาจป้องกันเหตุร้ายที่อาจเข้าถึงตัวกันทันที จึงไม่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ